Yeah.
สถาบันนรอบิตี และวิทยาลัยเทคโนโลยีอัรรอบิตี ในความอนุเคราะห์ของมัสยิดนะฮ์ดอตุลอิสลาม ป่าคลองรำรี ขอเชิญร่วมงานวันแห่งรอบิตี วันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2557 นี้ณสนามกีฬามัสยิดนะฮ์ดอตุลอิสลามป่าคลองรำรี ท่านอิหม่ามอาจารย์อับดุลฮะกีมวันเอเลาะ อธิการสถาบันนรอบิตี ประธานอำนวยการ ท่านอาจารย์ฮะบีบุลลอฮ์ศาสนกุล ประธานจัดงาน ในงาน ขอเชิญพี่น้อง ร่วมดำดื่มกับบรรยากาศโต๊ะอาหารมหากุศล ที่จะพาให้คุณอิ่มท้องและอิ่มบุญ ในราคาโต๊ะละ 2,500 บาทเท่านั้น ออเดิร์ฟ สลัดไก่กรอบ กระเพาะปลาน้ำแดง ปลาทับทิมลุยสวน ต้มยำรวมมิตร ข้าวผัดปู ของหวานและเครื่องดื่ม ชมการแสดงของบรรดานักเรียน และนักศึกษาลูกหลานจากตระกูลนรอบิตี ฟังบรรยายศาสนธรรม โดยคณาจารย์จากสถาบันนรอบิตี และศิษย์เก่าจากสถาบันนรอบิตี ชมนิทรรศการ จากชมรมผู้รักสารบัญทั้งเก่าและใหม่ที่หาชมได้ยากราคาบางผืนเหยียบแสนบาท อิ่มอร่อย กับอาหารจากหลากหลายเมนู จากพี่น้องครอบครัวนะฮ์ดอตุลอิสลา เพลิดเพลินสินค้านานาชนิด ที่พากันมาลดราคาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตื่นตาตื่นใจ กับระบบแสงสีเสียงภายในงานโดยทีมงานในระดับประเทศ อย่าลืม ไปพบกันวันแห่งรอบิตี้ วันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนี้ อย่าลืม สนใจสั่งจองโต๊ะจีนได้ที่ท่านอาจารย์ดิเรกวันเอลโทร 081-859-1780 หรือที่ท่านอาจารย์มูฮัมหมัดปีนัง 081-921-8517 งานนี้ไม่ควรพลาดอย่าลืม
فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم.
سلام عليك.
عظمت واحترم كرم احترما اتبع تمسكت.